สวัสดีค่ะ ชาวมังกร ลัคนาราศีมังกร ทำนายดวงชะตาด้านความรักของคุณในเดือนกรกฎาคม โดย kru.A ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ จะมาหยิบไพ่ทำนายดวงชะตาให้กับคุณในเรื่องของความรักค่ะ การพยากรณ์แบ่งออกเป็น สาม part ค่ะ part แรกสำหรับคนโสด part ที่สองสำหรับคนมีคู่แล้ว และ part ที่สามสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ ดวงชะตาของคุณคนโสดชาวมังกรค่ะ คำเตือน การทำนายเป็นแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ขอโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ คนโสดชาวมังกร คนโสดชาวมังกรคะ คุณมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาจีบคุณ หรือมีใครเข้ามาให้คุณได้เข้าไปจีบ หรือสร้างความสัมพันธ์นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ spark ลุ่มหลง เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะรวดเร็วนะคะ อาจจะเจอกันปุ๊บแล้วเกิดแบบมีความสัมพันธ์กันเลย อาจจะเป็นพวก one night stand หรืออะไรก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มัน เอิ่ม เหมือนกับมันดึงดูดอะค่ะ ผู้หญิงผู้ชายเจอกันแล้วธรรมชาติมันก็จะดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เคมีของคุณกับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันตรงกันแล้วมันก็ดึงดูดเหมือนขั้วบวกขั้วลบนะคะ ที่ดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของถูกตาต้องใจในเรื่องของการแต่งกาย ในเรื่องของดูแล้วดูแพง ดูมีฐานะ ดูร่ำรวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นแบบมาเร็วไปเร็วหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่เป็นการสปาร์กกันของคนสองคนที่เคมีตรงกันแล้วก็ดึงดูดกัน อืม ก็ถือว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้ได้เจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะมีแฟนแหละนะคะ อาทีนี้ขอคำแนะนำด้วยไพ่ Oracle นะคะ Deck ที่ชื่อว่า Angel and Ancestor Oracle Card เป็นการให้คำแนะนำขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้ควรที่จะใช้อะไรในการพิจารณาในความสัมพันธ์นี้ คำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ คือ be the light be the light be the light เป็นแสงสว่าง เป็นแสงสว่างในความดาร์ก ในความมืด โลกิยะ เดวิล ความลุ่มหลง ถ้าเป็นแสงสว่าง ในนี้มีสัตว์ที่มีนกก็แล้วกันอ่ามีนกที่แสดงถึงเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ ผู้รู้ เพราะฉะนั้น คุณอย่าไปลุ่มหลงจนหน้ามืดตามัว คุณจะต้องใช้ประสบการณ์ เซนส์และความรู้ของคุณเนี่ย พิจารณาว่ามันเหมาะสมไหม คนคนนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นเร็วๆกับเขาเนี่ย มันดูเหมาะสมไหม ถ้ามันต่างกันมาก มันดูไม่เหมาะสมกัน ก็ go away ค่ะ นะคะ แต่ถ้าดูแล้วมันโอเคอะ มันเหมาะสม ดูแล้วการศึกษาฐานะ แล้วก็อุปนิสัยใจคอดูเรามีแนวโน้มว่าเราจะเข้ากันได้ ก็ go on ค่ะ ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเราในอนาคตนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการทำนายให้กับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้ว ดวงด้านความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่แล้ว ชาวราศีมังกร จะเป็นอย่างไร ในเดือนกรกฎาคมนี้ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วชาวมังกรจะเป็นอย่างไร จะออกมาดีไหม หรือจะมีปัญหาอะไรไหม ขอไพ่ทาโร่ได้ช่วยส่งพลังงานให้ได้รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ โอ้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ รักกันดีนะคะ ครอบครัวเป็นสุข พ่อแม่ลูก แฟน รักกันดี เอิ่ม แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้เหมือนกับเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ ทำให้ความรักมันกระปี้กระเป๋ามันสู้ซ่า มันชาร์จพลังนะคะ มันเบ่งบาน มันบลูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณเนี่ยทำให้กันไว้นะคะ มันจะได้รับการตอบสนอง เหมือนอ่ายกตัวอย่างเช่น คุณพยายามตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณทำดีให้กับ แฟนของคุณ สามีของคุณ เมียของคุณ แล้ว เธอยังไม่ได้รับรู้ เขายังไม่ได้รับรู้อะไรนะคะ แต่พอมาคราวเนี้ย เดือนเนี้ย เขาจะรู้สึกถึงสิ่งที่คุณทำเพื่อเขา อันนี้จะเน้นในเรื่องของสิ่งที่ดีเนาะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีหมดเลย เพราะฉะนั้นความดีที่คุณทำให้เขาทุ่มเทให้เขาที่ผ่านมา เขาจะเห็นละค่ะ เขาจะเห็นค่าของมันละค่ะ เพราะฉะนั้นแฮปปี้นะคะ คนที่มีคู่แล้วในเดือนกรกฎาคมค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาถึงคิวของ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวมังกรค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้ สามดาบออกมาก่อนเลย ท้อใจเลยค่ะ โอ้ แต่ก็มีสิบถ้วย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานที่ออกมาเนี่ย ดีสองเสียหนึ่ง แสดงว่าในเดือนนี้ คุณจะต้องมี มีการคุยกัน ตกลงกัน เคลียร์กัน ว่า รักสามเศร้าเราสามคนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันได้เวลาที่จะต้องยุติแล้วล่ะ ความจริงจัง การก้าวเข้าไปสู่เส้นทางของ การเป็นของกันและกัน อย่าง ถูกต้อง การแต่งงานมันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเกิดขึ้นได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ คุณคงจะต้องได้คุยกันแล้วล่ะนะคะ คุยกันละว่าตกลงว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันน่าจะชัดเจนขึ้นได้แล้วนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้คุณโสดเขาโสด มันควรที่จะเดินต่อไปเพื่อที่จะมาเป็นแฟนกันศึกษากันอย่างจริงจังละ แล้วก็ พูดถึงอนาคตของเราทั้งคู่ละ อาจจะถึงขั้นแต่งงานกันนะคะ อาจจะพูดถึงเรื่องของการแต่งงานเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มีใครสักคนหนึ่ง ไม่โสด มันเป็นรักซ้อน มีโลกสองใบ ก็คงจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องมา ตัดสินกันแล้วล่ะว่า โลกสองใบเนี่ยมันไม่จีรังยั่งยืนหรอก เพราะจริงๆแล้วโลกมันก็ต้องมีใบเดียว คงจะต้องเลือกโลกใบ หนึ่งที่มันเป็นครอบครัว เดี๋ยวดิฉันจะดูไพ่ Oracle เพื่อที่จะหาคำตอบให้แนวทาง ชี้แนะแนวทางจากไพ่ Oracle นะคะ Angel and Ancestor ขอผีบรรพบุรุษนะคะ มาช่วยชี้แนะชี้นำให้กับคุณชาวมังกร ว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย จะทำยังไงให้มันชัดเจน จะต้องอาศัยอะไรทำให้มันชัดเจน ขอคำชี้แนะจากพลังงานของไพ่ Oracle ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ The Moon นะคะ ความว่างเปล่าเนี่ย The Moon Take note of intuitive message มันก็ต้องคุยกันนั่นแหละ มันก็ต้องคุยกัน ในนี้ ในนี้ก็ต้องบอกว่าจะต้องคุยกัน คุยกันอย่างแท้จริง เปิดอกคุยกันเลยค่ะ ว่าจะเอายังไง ความสัมพันธ์ของเรามันควรที่จะชัดเจนได้แล้ว จะเอายังไงนะคะ เคลียร์กันและก็คุยกัน เอาให้เคลียร์นะคะ จะโล่งๆแบบเนี้ย เหมือนพระจันทร์โล่งๆอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ การมาพบกันครั้งนี้ในครั้งแรกสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปของครูเอปัทมพรเป็นครั้งแรกนะคะ คงจะไม่ใช่ความบังเอิญ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันถูกจัดเรียงจัดวางไว้แล้วเรียบร้อยมันถูกกำหนดไว้แล้ว ถ้าหากคุณจะปล่อยผ่านไปเราคงอาจจะไม่ค่อยเราเราอาจจะไม่ได้มาเจอกันอีก เพราะมันก็จะมีคลิปมีฟีดของคนอื่นเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าพลังงานที่ดิฉันสื่อจากไพ่ทาโร่สื่อถึงคุณแล้วมันเป็นพลังงานที่มันสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับคุณ คุณก็กดติดตามดิฉันไว้ แล้วเราก็จะได้มาเจอกันอีก เพื่อที่จะมาอ่านไพ่ส่งพลังงานจากไพ่ให้กันอีก เป็นการให้กำลังใจกันนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาดูดิฉันอ่านทำนายไพ่ให้กับคุณ ก็สิ่งที่ฉันจะขอก็คงจะขอเหมือนคนอื่นละค่ะ ก็คือขอให้คุณกดติดตาม Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกัน แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ถ้ามีข้ออะไรที่มันตรงใจคุณแล้วมันแบบว่า มันคิดว่า เฮ้ย มันใช่อ่ะ มันถูกอ่ะ หรือว่ามันโดน หรืออยากให้เป็นอย่างนั้น ก็คอมเมนต์บอกให้ดิฉันรู้นะคะ เราจะได้ สื่อสารนะคะ อะไรที่คุณคอมเมนต์มาแล้วมันเป็นข้อที่ดิฉันสามารถที่จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์หรือคำถามนะคะ ที่จะมาดูในครั้งต่อๆไปเพื่อที่จะพัฒนาให้มันดูแบบมันครอบคลุมมันกว้างมันตรงใจคนที่อยากจะถามคนที่อยากจะดู เพราะว่าการทำนายเนี่ยมันไม่ใช่การทำนายของคนคนเดียวที่จะมานั่งดูแล้วก็ถามได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะถามแต่คุณ ไม่ได้ถามในคลิปนะคะ คุณสามารถที่จะคอมเมนต์มานะคะ เพื่อที่จะให้ดิฉันได้รู้ว่าเออ อยากรู้เรื่องนี้ แล้วดิฉันก็จะได้เอามาทำคลิปต่อๆไป แล้วก็บรรจุในสิ่งที่คุณอยากรู้เข้าไปด้วยค่ะ ก็ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก หากคุณกดติดตามดิฉันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน See you เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ